คัอว่ามันักนะไอซูเอาเขาถ่ายด้วยตอนนี้เรากำลังดีนหคะเราดีม,มากเลยหกกยย้ามสูบบุรีนะคะใครเข้ามาก็ได้แต่เจ้าของมาสูบใครบอะสกุ๊งร้อนมาอ่ะนคบอกรออยากซื้อใช้กแจรรค่ะ แม่มันกูปาไปซะเนาะโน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 แม่มันน่าจะซะ่นี้ว่โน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 ี่ฮะสวัสดีพี่น้องสดีเด้อมื้อนี้สาธิสาอาเาหน้าซอยเนาะเฮาก็สิเลี้ยงสิเลี้ยงสวนเสสวนเพิ่นสวนส ว่าอันว่านเกิดขอไอซ์น้องมาเลยมาซื้อเค้กมาให้คอยเป่าสั่งพี่น้องเออจะเปใจลำบ่บ่เอาแล้วก็เสียไปสื่อเสซ้อนมากินมือนีหันเพื่อนกับบุญว่าเนี่ยตักหน่อนนะเพราะว่าเอือยเป็นใส่ติ้งเอือยบะซุกหันเป็นใส่ติ้งนะกะไปปาดอยู่ห้องมอเนาะแม่กับน้องไส้กับผ้าไปนะส่วนบะซุกกับข้าหน้าเนาะกับไม่เคยกับผ้าเห็ดข้าเห็ดหน้า จะได้ประเด็นช่วยหนอยหนูดตัวนี้เป็นมาได้ไปนลยค่ะขัวก็ขัวแล้วนะคะฉันจะเดินเอานะพี่สุดทีแต่แบบว่าแล้วจะจูงองค์เนี่ยเออดีแต่แบบว่ามันสุดอยู่บ่อนู่เนาะขัวเนาะแต่มันบ่สุดบ่อนเลยว่าอ้ามีสื่อกเปิดแฟนตีนก็สั่ง

บไหนเอนับอ้ตวาอเะมา็คไปมาจะให้เขาคนเ้ไปจะได้ผลเป็นสื่อของมาสื่อของมากจะใส่มาเฮ้ยอสวัสดีสวัสดีป่าลูกไหสวัสดีป่าลาลูกมอ้โไนันไใช้ป่านก็ไปกบแม่ได้ ต่ดไปได้แต่ก็ลบฝนนาจะยุดอยู่หรอกคนนี่เพราะว่าไปห้องโมในพาร์ทห้เงโมเราเพื่อนย่านสิไปฝนกับโต๊กเนาะพี่น้องเลยโล่ว่าสิไปพี่น้องเอ้ยฝนโต๊กแห้งไรแห้งดูไปเมื่อไรตีฝนอยู่นี่ติีฝนป้ากันติีฝนโอ้โหแห้งไรเอื้อ ตอนนี้เราก็มาหอดทานขายของกันแลแต่ว่าตอนออกมาฝนโปรตกแต่ไายจนเปียกเวิตอนออกม้าอะไรคาว่าอยู่เอายังอีกแน่นอนอ่เอาเอาเอาเลิกกาเอาฮป่ะไอกบมาา้อ้อนเาดีว่ามาว่าอิติว่ามีเนื้อมูน่ะยังมันบ่เดีไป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 เอาเอา เอาหนีน้ำเนาะอ่เนาะขากดเลยแม่ตัวยิ่งแฉะตัวยิงแคะเออนี่เด้กเขาเอาสินสินอะไรไปใส่นะยิีมีสวนบอมันสียิ่ชี้สวนนี่มันจะเป็นสไลเออเออนฉชั้นโเป็นย้มม่อีสวนยัง เดี karaoke, s right. <S ๋ยวกุสิ่ใหมึงเกิดตัเกิดตวไม่ได้เาหน้านนี่ันเกิดสาอ่าแเดี๋ยวเขาสิ่อไปเ้าไปเอาเฮ็ดอัวนี้ไปใส่เห็ดนี้้งเท่านี้อยแนี้นะอ่าเอาเอาเอาเฮงยานจะบิดหอยู่พว่แข่งคนมาตัวนี้เห็ดสุดเดียวเาได้แล่วเนาะ เอาอันนี้สองกันเนาะกิน b u เ g e t ดเนาะอันนึ่งเดี๋ยวแต่กูจะกินมันละลายกินสมแข่งคนมากยานลวยานจะปิดห่านอย่าเลี้ยปวดแข่งคนมากปิดตักม่งปกตินี่นะก็ไหนยาคุ้มข่อยตาคนนะตาคนนะไอู้ยู่ยาแลาวปิดแคือแกจีนิ่ง่าไร เนบม็โมเนตเสนกัได้นอนสุตัวนี้มันผูกขึนกับะไรมั้ยังอีกว่นี้ฮะแล้วตนี้แล้ได้กบกับอที่นนนี่เอาอีกวะเดียมันมีตัมักเดี๋ยะจตัมัก็มีตัวนี้นี่ขาตัวมมัอะไรนะกบนี่อ้ ครบนนเนาะครบแจ้วอเคอยู่บ้านทนี่ได้สามครวสบายนะนแก้วได้ใสสูน้ำแก้วแก้วอแจะนีบเอแ้วจะหนบคเ้วเปไสาเอาเขากินเชืสวนเาก็มีน้ำจิบน้ำมีน้ำจิมของแจ้วจะวาจะตงไปปรุงเพิ่อของซสวนแมน คือตัวนี้เป็นแกวเนาะจะใส่น้ำมันโขยอตพริกแล้วก็เสี่ยงงวดอยากแต่เอาหนเนี่ยใส่าอะไดเยได้ซเได้ซีซือมาแบบจนมันเป็นเป็นขวดนะว่เป็นขวดของเซสชวนมาเลยขวดหนึ่งก็พอสองนี่ขวดใหญ่ก่ไม่แต่ขวดน้อยก็เป็นขวดอีกแบบหนึ่งขวดแก้วก็มีกระนอะแต่ว่าตุนสียขวดอันนี้ก็ได้ โยเดดเยเียกหมดหยอเมื่อนีร่นะจะบมตบแลจะเศ้าเล้วก็เลยเศ้าพยายามแต่ย oh, ังอ oh, well, no? no ่ะๆตอนี้เ mm ดีวบอกเอาแล้วบอกที Abi ่เขาเห็นยน่นะาสืเขาใส่เพราะว่ามันถือกันี่กาก็ได้ใส่โดยตั้งหลังผูกฝาฝามาพุโดย มัดขึ้นตะลําหน้าขี่รถขามากนกาอ่ก็ได้ขาอยู่ในผักนะคะตะลำหน้ายาเสือน้าไหมสุน้พ่อเสียแทนเี่นี่นอาน kế sách cái gì này, mục tiêu gì cái này, đồ hộp, cái <laughs> cái <laughs> cái cái โอเนาะนีแต่สองแสนไปสามแสนเท่าไรสามแสนหกสิบค้าไอซูก็สื่อเคสย้อนนั่งเล้นะพี่น้างเนาะนจิตตครับสิ่งเมื่อกี่นนี่เสียดีเซียวดีเียวดีเนของข้างซอยอุ้อุ้ยไอซูก็เป็นดิส นี um ่เขกามาห่อเทือกแน่นอนพี่น้องแข่งคุณไปซื้อไก่ซุกผ่าเลือมสุดทะผ่าเลือมาแล้วสินะมือนีนเงียบแม่เนาะคนมาอยู่เดี๋ยวบอกไอ้วันแน่นอยกับไอยู่เนาะใส่ตีนไก่หรอคะ าตบ่มสพี่นงเอ้ยเกลยดแห้เนาะย่อคยุตะกะเกลยดแห้งบ่มบายเนเกลดเลยนะโหดแบ่ใส่ข้าวซอุกุ้งเลยที่บริเนตใสุ่งสไตลยไหบิใสบาดเเออเขาปรุงเดียนี้ใสเส้นก่อนกบีมร่เนก็เน่จะเปิดออกกระดาให้มันลนลย เปิดเปิดเชจานจะไห้ายหปีนี่บอกมาบอกไม่แวมากเลยดูนะจะดบอกก็ถาตัดิดกไเอดวี่ถามนั่นนะคุณละถามปดก็ต่ถามตื่นแต่ตั้งนั่งกินที่นอง ต้มมันนี่แนตกดแดงเนาะสุกมาาินเตเนาไอซูเปลือยเพราะคือมาใส่พักก่อนหมูเยอมากเหบมาจะไมนเคยมาจ้านั่งกินแบบซิควเงาเงาเนาะเหมือนงาเงาเนาะไปกับบมบาชิควเงาเงาแล้วทาอกแล้วอ่ะ อัอนนี้หมอกพิ่ดดตัน้อพี่น้องเปีเขามาครับสวัยดีาเนา,เนาะวนัน่งนกัน,น,นเสียทองเอหมอเสื้อสวนก,ก็กลังปดเสื้อสวนดูว่าม้าหละหันในน้องพี่น้องตอนไแ่เสือม้าหละอันนี้เป็นอาหารีนต้องเอาตัวแล้ยมิยมคบยิบมเสียบเข้บ <c oughs> เอาตัวล้ยิ่แขว อไรกับว่าอ e ้ไรู้ไรกัเอาลงติ๊กตอเต็มอยู่มันก็าเสบดีตัวเราหูปากมันเพ็ดมแต่เพ็ดเออเราเป็นจากคลองแบนอันเดียวกันแต่ว่าตัวนั้นทำไเสพโดตัวนั้นทำเสสูตแบบเพ็ดเพ็ดเเพ็ดเทนบอลจังบยินเตนี้มกเพ็ดเราเลยิงแขวบเพ็ดถอดตัวนั้นสินดำ ทีมันขู่กันกับเสสวนน้องอ้นก็เป็นนั่งนั่งจน้นเศ้าตีตุนหดแแล้วไปถึงเนี่ยหดตู่กุ๊กกระแทกหักระเปียบประตูห้ามแบบแห้งไหนแห้งดีนะกีก๊อกับบราส์ีไปต่อกับบราสส่วนไอ้ซุกดึกเด้อไอ้ซ่าเหรอกลัวปนจะยะท เัวความร้อนกัวกัวเขาโบกแฟนคนไส่ตัวเป็นียาไม่พอเยันไลยกันี่หน้าบดเอออารถข่เจ้าหมูใหญ่เจีาหมูนคะกลัวไหว้แนาะอฉันคนตตวแห้งรือแรงมันบัวเรือบัครับแล้วขนาดถึงหน้าหลอดมีอตลอดกลัวเป็นเดียาหากยู่ได้เฮงอันดีเป็นข้าวหน้าบถึงามบจริงหนามันบุกึงหนามันบวแห้งนะแบบว่า นมันมา่แกรตีไม่ย้มหดโนโตหนาแลคอยหันซ้าหัวหลักเด่นไหมไอซุกหัวพรท่านแห่งเปียกโตใ่เยมาดเติถูกะกมปูะกบเอ่มังเอายังอีกเเอาข้าวนียเปเอพวนนีปุงยังเอาถวยมาถองน้ำจิ้มได้แล้รปจักส ตองตื่นเล่้องเบือเจ้าถ้นต้องใส่ขานอได้นะต้องปรุงที่บอกเขากับเมื่อเคยสื่อแบบเห็ุจักคืออันจะกินแบบนั้นแลเราใส่มันกระแบอยู่ใส่ขนอกอ้ยเราใ่ขาะบอกเราใส่ด้วยห้ามของนี้คือเป็นกาะเนี่ยเดียกกาไฟมานาบเลยอันนี้เป็นยังเปคนผมบรด้นี่คือเป็นกาะเน่เดียกกไฟมะ กินเออ๋อกิเะยื้อเผาเลยนะกอนนีาก่อนอไม่ทูกันเอาก่อนก็ไดนข่อยถ่ายขีอยู่เอาก่อนก็ได้ถูะกเต่าเทียเไงอาเนกได้อาทงอาโป้ิมอรองนงๆอยู่เน่ไม่ตักไงเ้อกเรไปข็ไปอยู่ห พี่เฮารีวิวหนบอแม่รีวิวเนยเหอะอ้อมันเป็นสีดำแน,น่นี่มันสุกบ่ดิ <c oughs> มูนี่นะน<า>มันดำเขาเ็ามาหันนะ่นเนาะสุกขึ้นไหนน้ำบอบอเสียบกูเมปะนอมบอจุจของหั่นาอล้องเบิ้งซีเบิ้งค่ะ เ็ุกนี่สาป่าไป้อ่สาป่านไปไม่สายกะปานไปแ้ไม่ไงไม่ได้ยางเกาหลีโอ้ยขวดหน่อยเนาะขวดหน่อยเนาะเวดเนาะควมา่านเนี่ยคนขับมือใจ เตาเค้กคนเด้อเต้าเค้กค่คคะย้อนดัง <laughs> ย้อนรังวันเกิดเนาะเคยวันเกิดซาอาเนาะหวานนในวันพิเศษเอ้ยขอบคุณนะคะซีอีโอขอบใจจ้าคือเค้กย้อนดังแข่พี่น้องเอ้ยคนบอกคือชื่อเต้าเค้กนะเพราะว่าจะพา้อมวันเกิดในนเองโดนได้เ <laughs> นาะฝ <laughs> <laughs> ากเองที่เลย เค้กก่อนละร่อยก็บาทอยากกินเค้กแน่เลยสิ้าอยากเค้กทั้งขาวประโยชน์เด็ยอดดังเลยขนนวอคือเขาะว่านวดขมูสุ่ะไอซกมูขมักเยอยารู้ใคว่าหรือมันวดหรือเปล่รก็้ใช่มันเี้ยอางเดียวกีินกับเจได้เจลแช่มันึ่ป

ตอนเฮียนบุคหอยเพราะว่าเดือนเกิดฉวนเป็นเดือนน้ำหน้าเด้โจกเหียนเลยนั่นวะหมู่ก็ไปขายมาซื้อเช็คให้เป่ามันเกิดอาภัพเนาะมีตัวเดือนตัวนั้นดีที่สุดจะโตดีใจแห้งๆเดือนแต่มันมีโควิดไอ้สุขเพราะว่าเด็กเซ็ตยุปวดเย็ดถึงผัดเด็ดเย็ดมันมีท่าสิเกตพูจอะไรสิหมู่ก็เลยซื้อมาให้เป่าหเฮงๆ Hmm. Happy birthday, birthday. birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, yeah. birthday. happy birthday Đừng đột nón nè anh <cười> <cười> Happy birthday, birthday, birthday to you Khuyên chừng đời Còn con filter mọc rồi nè Về rộng sợi tàu lị ก็กลองตัวนี้กูก็มันแกยังงานเติมเลวนี่เนาะบมินไอเส็นียทังขาหมจเิดมถูกล้คือว่าชุบใจไปชุบกินปลาไห้กันบ่ปาไว้กันกินเน่ยอืออาโปันวันเกิดเพิ่หย่อนลังเพิ่งซะาบ๊มีเค้กประกอบเนาะตีต้นเพิ่งส่วนเพิ่นไปตั้งแต่ว่านี่พวกเพิ่งมาบบไปบบไปเพิ่งมา บริจาคเองของเราอยากไปไปวัชิเหตตะวันนี่พวกนล้เมื่อวานนี่หั่นค้าอันนั้นพี่น้องอู้เนี่ยหมอไฟฟ้าสำนักนี่เท่าน่ะดีแต่มันสุกแล้วอ้ยพี่น้องเลยย้อนกันมากเลยะมาเถอกกระสันอันนี้ได้เนี่ยแต่เดินขดเนาะดีแต่มันสุกพี่น้องตีเท่าตีเพท่านจะสุกพี่น้องสุกแล้วแต่ว่ามันซีเปื่อย ีแตะบางมคกอไรขแงอายได้หมอซองบปได้กินกินหน้อเดียวเฮ้ยใส่ก็แล้าหามันบอดาตอนเป่าเทียนนึงดีได้เลยนีมเนาะกได้ละบรรยากาศตอนนี้งามอะยเงียใช่ละไป่าเีเลยไปดับได้เลยโอเคไหมเไปดับ